ชื่อนางสาวภัทรพานเยเบียงมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ ไปทำงานที่จังหวัดชิซุโอกะค่ะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ เย็บเบาะหนังรถค่ะ ก่อนหน้านี้ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ตัดสินใจไปก็เพราะว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ เรียนที่โรงเรียนสอนภาษาซากุระที่จังหวัดเชียงรายค่ะ บรรยากาศในการเรียนก็ ช่วงแรกๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นของเราเนี่ยตอนแรกเลยมันจะไม่ได้เลยค่ะ เริ่มจากศูนย์เลยอะแล้วก็ หลังๆมาเนี่ย เราตั้งใจมากขึ้น หลังจากนั้นก็อัพตัวเองแล้วก็ อยู่ในระดับที่ดีมากๆแล้วค่ะ ช่วงแรกๆที่โควิด มาก็กังวลค่ะ เพราะว่าเอ๊ะโควิดจะหายไหม เราจะได้ไปทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะได้เดินทางเมื่อไหร่ด้วย แล้วเราจะอยู่ที่บ้านแบบนี้หรออะไรเงี้ย จะหางานใหม่ทำก็ไม่ได้ เพราะว่าบริษัทจะเรียกตัวเมื่อไหร่เราไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะ ก็กังวลอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ดีที่รีครูทติดต่อแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าเรา ได้ไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ก็มีความกังวลเล็กน้อยค่ะ เกี่ยวกับ พ่อแม่ของเรา เพราะว่าสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพ่อแม่แก่แล้ว แต่ว่า ดีอย่างหนึ่งคือเรามีพี่น้อง มีพี่ชายอยู่ที่บ้าน ก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ โทรคุยกันได้ก็ ไม่เป็นไรค่ะอันนี้
แต่ถ้าพูดถึงเป้าหมายล่ะคะในการไปทำงานญี่ปุ่น3ปีเนี่ยเป้าหมายของเราคืออะไรคะ
เป้าหมายหลัก หลักเลยก็คือเพื่อที่จะไปเก็บเงินแล้วก็ รองลงมาก็จะไปพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เปิดประสบการณ์ให้ตัวเองค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสจะได้ต่อสัญญาอีก2ปีหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยเราจะตัดสินใจต่อสัญญาไหมคะ
อันนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่สัมภาษณ์มารู้สึกว่า ประเทศเขาดีมากๆ ใช่ ชาติของเขาคือแบบเป็นชาติที่พัฒนาแล้ว แล้วก็ การคมนาคมทุกอย่างสะดวก ทุกอย่างคิดว่าอยู่ประเทศเขา ดีมากๆค่ะ สำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ จะบอกว่าให้ตั้งใจเรียนให้อดทน เพราะว่าช่วงนี้ก็เดินทางเข้าได้แล้วก็ไม่ต้องซีเรียส อย่างพวกเรานี่คือเป็นช่วงที่ติดโควิดแล้วก็ได้รอนานมากเราคือแบบอดทนมากๆ ก็อยากจะบอกว่าก็อดทนสู้ๆค่ะ
ถ้าเราอยากจะบอกอะไรตัวเองในอนาคตใน3ปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับตัวเองคะ
อยากจะบอกว่าขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจไป แล้วก็เก่งมากที่ผ่านมาได้ค่ะ